โต้งพนักงานขายที่ยอดตกจนเกือบถูกไล่ออก ได้รับคำแนะนำจากพี่นันรุ่นพี่ที่จู่ๆก็รวยขึ้นผิดปกตินำทางไปหาอาจารย์คง หมอผีสายดำในสลัมลึก โต้งได้รับหุ่นพยนต์มัดด้ายสายสิญจน์สีดำสนิท อาจารย์คงย้ำว่า มันจะกินสิ่งที่แกกิน และมันจะนอนที่แกนอน ดูแลมันให้ดีเหมือนเป็นตัวแกเอง โต้งกลับมาพร้อมความหวัง โดยไม่รู้เลยว่า หุ่นตัวนั้นเริ่มหายใจทันทีที่เข้าห้องนอนเขา ยอดขายโต้งพุ่งทะลุเป้า แต่ร่างกายเขาเริ่มทรุดโทรม ผิวหนังเริ่มแห้งกร้านเหมือนฟาง แผลตามตัวมีเศษหญ้าโผล่ออกมาแทนเลือด โต้งเริ่มฝันว่าตัวเองไปยืนอยู่ที่ทางสามแพร่งกลางดึก และเห็นคนหน้าเหมือนตัวเองเดินสวนไปมานับสิบคน ทุกคนมีสายสิญจน์พันรอบคอ พี่นันที่เคยแนะนำทางเริ่มหายตัวไปอย่างปริศนา ทิ้งไว้เพียงกลิ่นเหม็นเน่าในโต๊ะทำงาน โต้งทำหุ่นตกลงในน้ำครำขณะย้ายของ แสงแดดเผาหุ่นจนไหม้เกรียม ตั้งแต่วันนั้นเงาสีดำที่เคยยืนนิ่งๆ เริ่มเคลื่อนไหว มันไม่ได้ยืนที่มุมห้องอีกต่อไป แต่มันเริ่มมานั่งทับหน้าอกเขาตอนนอน โต้งตื่นมาพบว่าตัวเองมีรอยมัดของด้ายสายสิญจน์ทั่วร่างกายจนขยับไม่ได้ เสียงของอาจารย์คงดังก้องในหัวว่า เมื่อหุ่นพัง เจ้าของก็ต้องเป็นหุ่นตัวใหม่แทนมัน โต้งพยายามกลับไปหาอาจารย์คง แต่พบว่าสลัมนั้นกลายเป็นที่ร้างเหมือนไม่มีคนอยู่มานานปี เขาหลุดเข้าไปในมิติลวงตาที่มองเห็นทุกคนในเมืองเป็นหุ่นฟางไร้ชีวิต เดินชนกันไปมา โต้งถูกไล่ล่าโดยหุ่นพยนต์ยักษ์ที่สร้างจากซากศพคนนับร้อย เขาต้องวิ่งหนีเข้าไปในป่าช้าเก่า เพื่อหาดินเจ็ดป่าช้ามาทำพิธีตัดด้ายอาถรรพ์ วินาทีที่เขาใช้มีดกรีดแขนตัวเองเพื่อเอาเลือดล้างอาถรรพ์ เสียงกรีดร้องของวิญญาณนับพันดังจนแก้วหูเกือบแตก โต้งพบกับร่างของพี่นันที่กลายเป็นหุ่นฟางโดยสมบูรณ์ พี่นันพยายามจะดึงโต้งให้กลายเป็นพวกเดียวกัน โต้งต้องตัดสินใจเผาหุ่นพยนต์ตัวต้นเหตุท่ามกลางกองไฟที่ลุกโชนเป็นสีเขียวมรกต ในกองไฟนั้นเขาเห็นใบหน้าของตัวเองกำลังกรีดร้อง และพยายามตะเกียกตะกายออกมาจากกองเพลิง เพื่อจะเข้าสิงร่างเขาเป็นครั้งสุดท้าย โต้งรอดตายมาได้ ร่างกายกลับมาเป็นปกติ เขากลับไปทำงานปกติ แต่ทุกครั้งที่เขาอาบน้ำ เขาจะพบเศษฟางหลุดออกมาจากรูขุมขนเสมอ และในวันครบรอบ1 ปีที่บูชาหุ่นมา เขาได้รับพัสดุปริศนาหน้าห้อง เปิดออกมาเป็นหุ่นพยนต์ตัวใหม่ที่มีใบหน้าเหมือนโต้งในปัจจุบันเป๊ะ พร้อมจดหมายสั้นๆว่า ถึงเวลาเปลี่ยนคนเชิดแล้ว